มาจากวัดสังฆจาย บางกอกใหญ่นี่เอง
แล้วพระอาจารย์ทราบข่าวเกี่ยวกับงานนี้จาก
ก็จากทีวีนะ จากทีวีแล้วก็การประชาสัมพันธ์ทางวิทยุแล้วก็มาแล้วก็จริงๆแล้วก็มาทุกปีอยู่แล้วในวันสำคัญอย่างนี้ ฮะ
แล้วตอนนี้พระอาจารย์ได้ร่วมกิจกรรมทางเต็นท์อะไรบ้างไหม
ก็ ตอนนี้ก็มาดูในส่วนของ การช่วยภัยพิบัติทางของประเทศเนปาลฝั่งของ พระเทพโพธิวิเทศ ที่มาช่วยที่ร่วมมือกับชาวไทยที่ช่วยของประเทศเนปาลนะแล้วก็ในส่วนของอื่นๆก็ยังไม่ได้ดูอะไรมากนะเดี๋ยวคิดว่าก็คงจะได้ดูทั้งหมดแต่ว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจ นะ
แล้วพระอาจารย์มีข้อเสนอแนะในกิจกรรมในโครงการครั้งนี้ไหมครับ
ก็โครงการครั้งนี้จริงๆแล้วคือดูมาบ้างก็คืออยากให้ในส่วนของต่างๆอย่างเงี้ยเช่นซุ้มต่างๆเนี่ยอยากให้จัดแบบต่อเนื่องจริงๆไม่ใช่แบบว่ามาปุ๊บเนี่ยมัน เหมือนกับหายไปเลยไม่มีเลยประมาณเนี้ยก็คือให้มันสิ้นสุดวันจริงๆแล้วก็ถึงจะยกเลิกอะไรประมาณเนี้ย